บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วระยะนี้ท่านกับทั้งหลายกำลังศึกษาอยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานแต่ว่าตอนนี้ตอนอรหัตผลขอได้ทราบว่าอนาปานุสติกรรมฐานนี้ ท่านจะพึงศึกษาพระกรรมฐานอีก39กองท่านจงอย่าเว้นอนาปานนสติกรรมฐานถากว่าท่านทั้งหลายเว้นอนาปาโนสติกรรมฐานเสร็จแล้วผลจะไม่มีสาหรับท่านเพราะว่าอนาปานนสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต และเป็นกรรมฐานระงรับกายสังขารคือระงรับทุกขเวทนาที่เกิดทางกายกำลังใจของท่านที่เจริญพระกรรมฐานจงอย่าสนใจกับร่างกายมีความเข้มแข็งในจิตคิดว่ามันจะตายสียได้เวลานี้ก็ดีเคยได้ฟังมาบ่อย อาการทางกายเกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้นิดๆหน่อยๆก็มีความห่วงใยมีการกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการของปีติห้าเกิดขึ้นซึ่งหลักสูตรมีอยู่แล้วแต่ได้ว่าก็ยังมีคนมาพูดมาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำยังไงคนประเภทนี้ผมไม่อยากพูดด้วย ตำรามีอยู่ไม่สนใจกับตำราและก็ยังห่วงขันห้าแม้แต่การเล็กน้อยยังห่วงชีวิตทำไมจะไม่ห่วงถ้าห่วงชีวิตจะเป็นพระเรียเจ้าได้อย่างไงฉะนั้นคนประเภทเหยียบกี้ไก่ไม่ฝอนี่จะมายุ่งกับผมผมจะไม่สนใจกับบุคคลประเภทนี้เป็นอันขาดดีไม่ดีก็ไล่ส่ง พอถามเข้ามาดีไม่ดีก็ไล่ส่งเดชว่าไม่อยากจะคบหาสมาคมเบื่อนหน่ายพักสอนกันมาเท่าไรไม่รู้จักจําแบบแผนมีแล้วไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติขอบรรดาทนหลายสังวรเรื่องนี้ให้ดีวันนี้มาสรุปกันทั้งผลแห่งการปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอารียเจ้า ที่พูดมามากในความจริงผมก็ไม่อยากจะพูดนี่ต้องใช้คัดเศษถึงเก้าคัดเศษเพียงแค่ผลที่จะนำตนให้ถึงความเป็นพระอรหันต์ตามที่เขาศึกษากันมาจริงๆเขาศึกษากันมาไม่เกินสามสิบนาทีเมื่อฟังเท่านี้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติจนกว่าจะได้อรหัตผล นี่คนจริงๆเขาทํากันแบบนี้แต่ว่าการที่จะบรรลุเร็วบรรลุช้านั้นขึ้นกับกําลังใจกําลังใจเขาเรามีความเด็ดเดี่ยวมันก็ได้บรรลุเร็วถ้ากําลังใจอ่อนแอก็ได้บรรลุช้าประเภทป่อไปเอาไหนไม่ได้ตกนรกไปเลยเราตอนนี้ไปก็ขอพูดกันถึงความสรุปตนเป็นอรหันต์เป็นขอไม่ยาก อย่าไปติดตำราให้มากอนเนกนชาที่สังฆาราสังทาวิสังาาอะไรหรือว่าอวิชาปฏิยาสังฆาราสังฆาราปฏิยา,า,าบิญญาังวิญญาณาปฏิยาไล่ออกไปเถอะไล่ส่งเดชเปน็นนกแกวนกคุณทองม,มันจะเกิดประโยชน์อะไรปฏิจสมบปติที่ผมไม่สอนเรื่องปฏิจสมบัติก็ดีอเนกชาก็ดีผมเห็นว่าไม่จําเป็น ดูตัวอย่างถึงบุคคลผู้สนใจจริงแล้วก็ศึกษาเรื่องความเป็นพระหรหันต์ขอยกตัวอย่างในประสูตธมาครั้งหนึ่งบรรดาประสงฆ์ท่านหลายได้ศึกษาพระตกรรมฐา,า,านกระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสังเขปหลังจากนั้นจนีนลาองค์สมเด็จพระบรมลโลกกเชษเพื่อจะเข้าป่า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าพิกเวดูก่อนพิสุทังหลายเธอเวลาสารีบุตรแล้วหรือยังบรรดาประสงฆ์นั้นหลายเ่านั้นกราบทูลว่ายังพระพุทธเโยคาะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงไปลาสาลีบุตรเสียก่อน ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรทรงทราบว่าพระสารีบุตรจะพูดว่ายังไงเมื่อบรรดาประสงค์ท่านหลายเข้าไปหาพระสารีบุตรและจึง <c oughs> นำมัสกั่นแล้วพระสารีบุตรจึงถามว่าเธอจะไปไหนพวกเธอทั้งหลายก็ตัดทนบอกว่าจะลาเข้าไปปฏิบัติตนในป่า นี่ขอพูดถึงงสองเรื่องซ้อนกันแต่เอามากล่าวในเรื่องเดียวกันพระสารีบุตรถามว่าถ้าเธอเข้าไปอยู่ในป่าในแดงไกลในชนบทถ้าเขาถามว่าเธออุปสมบทบรรลัยชาในพระพุทธศาสนาหวังประโยชน์อะไรเธอจะตอบว่ายังไงบรรดาประสมนั้นหลายก็กราบเรียนว่าไม่ทราบจะตอบวยังไงดีพระเจ้าค่ะ พระสารีบุตรจึงบอกว่าถ้าเขาถามเธอเช่นนั้นเธอจึงตอบว่าการที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้บวชเข้ามาเพื่อความดับไม่มีเชื่อจงจำไว้พระสมนั่นหลายเรานั้นก็จําไว้คําว่าความดับไม่มีเชื่อนี่หมายความว่าสัมโย์ทวสิเบรการจะไม่มีเชื่อติดอยู่ในจิตของเรา จำคำนี้ไว้ว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้นบวชเพื่อความดับไม่มีเชื่อคือกิเลสหมดจากจิตนี่เรื่องหนึ่งบรรดาประสงค์ท่านหลายยิงถามพระสารีบตรว่าถ้าผมเป็นปุถุชนต้องการจะเป็นพระสงดาบ,บันจะปฏิบัติยังไงพระเจ้าค่ะพระสารีบุตริึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ถ้าพวกท่านหลายอย่างเป็นผู้ทุชนคนหนานแน่นไป้วยกิเลสปราธนาจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมลโลกกระเชให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบันจงพิจารณาในสก,กายทิฐิจะคือพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เรารวมเรียกกันว่าระกายอันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือว่าเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเธอพิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอเท่านี้จิตเธอจะละเอียดลงเมื่อจิตเธอละเอียดลงเธอก็เป็นปสดาบัน บรรดาประสงค์ท่านหลายเหล่านั้นยังกล่าบเปลี่ยนทอมถามต่อไปว่าในเมื่อพวกผมเป็นประสงค์ดาบบันแล้วผมทำอย่างไงจึงจะเป็นพระสกิทาคามีพราษารีบุตรจึงได้ตอบสุนระวาทีบรรดาประสงค์ท่านหลายว่าถ่าช่นนั้นเธอก็จงพิจารณาขันห้านั้นแหละที่เราเรียกกันว่าสก,กายยะคิิ วารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่ออรมจิตละเอียดลงแล้วเราก็เป็นพระสกิทาคามีบรรดาประสงค์ท่านหลายถามอีกทีว่าเมื่อผมเป็นพระสกิทาคามีแล้วจะเป็นพระละหันทำยังไงท่านก็บอกว่าปฏิบัติเช่นเดียวกันพิจารณาขันห้าเช่นนั้น พิจารณาแบบนั้นเมื่อจิตละเอียดลงก็เป็นปัญณาคาม,มีพระสงฆ์ถามอีกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นอาราหันต์ทำยังไงท่านบอกก็พิจารณาอย่างเดียวกันพระสงฆ์ท่านหลายเ่านั้นถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพาระอรหันต์แล้วหยุดเลยใช่ไหมพระสารีบุตรตอบว่าไม่ใช่พระราารอรหันต์ยังพิจารณาขันห้าอยู่เพื่อความอยู่เป็นสุข เพียงเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วด้วยอย่างนี่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อะไรมากเขาใช้อย่างนี้ไม่ต้องไปแบกตำราเป็นหอบหอบไม่ได้ไม่ต้องไปนั่งท่องตำราให้มันเลยแต่ผมน่งท่องมาแล้วนะตำราที่ผมเรียนเนี่ยถ้าจะาน้ำหนักตัวผมไปชช่างกับตำรา คิดว่าตำราที่ผมอ่านเนี่ยมันเกินกว่าร้อยเท่าน้ำหนักตัวของผมผมคิดว่ากุฏิที่ผมนั่งอยู่เวลานี้ถ้าจะใส่ตำราที่ผมเรียนมันไม่พอเพื่อไม่พอใส่แค่เรียนนักธรรมตรีเพื่อนเขามีหนังสือสามเล่มผมแบกสามแบกยังไม่พอเลย นิสัยผมเป็นคนชอบคนควาท่านังสีนั่มนันพาดพินถึงอะไรผมต้องหาซื้อมาอ่านให้ได้แต่เป็นอันุว่าเมื่ออ่านกันเข้าไปแล้วก็มาจบกันอยู่ตรงนี้จบกันอย่างพิษสนดายก็คือสัญญาสิบเราต้องตัดให้ได้การตัดสัญญาสิบก็คือตัดตัวแรกในแกสกาญาิฐิอันนี้ในขันธวัค ปรากฏว่ามีพราหมณ์ถามพระพุทธเจ้าทิ้งกิเลสหลายสิบประการว่าจะห้าหันกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ให้หมดไปใช่อะไรองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงตัดไว้เช่นเดียวกับภาษาที่บทวัดจงตัดที่ขันห้าคือเห็นมารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขันญาณไม่มีในเราเท่านี้ไหวไหมมี่การปฏิบัติจริงๆเข้าจับกันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะที่ผมพูดมามากแต่กันคนเลอะเทอะกันที่คนมีปัญญาสามไม่รู้จกักใช้ปัญญาพิจรารณาให้เป็นประโยชน์ญญ ถามว่าจะถามว่าเวลาผมศึกษาผมศึกษาตรงไหนดำมภาษานี้หมายคากว่ากา,การปฏิบัติการปฏิบัติผมก็ยึดคําสอนขององค์สมเด็จพระสุนทสวัสด์ที่ตรงกับคําสอนคงภาษานีบทตรนี่เป็นเครื่องปฏิบัติโดยเฉพาะนอกจากนั้นผมเล่นเป็นกีฬาสมาธิของผมบวติผมคนชอบจุกจิก ใครเขามีอะไรใครก็ทําอะไรได้ก็ต้องคิดว่าเขากินข้าวเรากินข้าวเขามีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเราก็มีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเมื่อเขาทําได้เราต้องทําได้ถ้าทําไม่ได้อย่างเขาให้มันตายไปเรื่องชีวิตถ้าไม่มีความสามารถมันก็ไม่มีความหมาย ถ้าทำแล้วในขณะนั้นถ้าผลยังไม่สมเร็จอย่างใดเราจะยอมตายยึดถือกําลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรขณะที่ทรงอดิฐานจิตนั่งอยู่ที่โคนโพตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคิดว่าเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เลือดจะเลือดของเราจะเหกิดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตติทรีจะตักใจก็ตาม ถ้าเรายังไม่ได้สําเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่คําว่าไม่ยอมลุกมันก็ไม่ยอมกินด้วยเพราะไม่มีอะไรจะกินกำลังใจจริงๆมันอยู่ตรงนี้การที่ก็ทำได้มาก็าทำกันอย่างนี้มีกำลังใจอย่างนี้จำไว้ให้ดีนะ คำว่าไม่สามารถคำว่าไม่ไหวคำว่าไม่เข้าใจอย่ามาพูดให้ผมฟังพระพูดให้ฟังทุกอย่างแล้วถ้าไม่สามารถไม่เข้าใจไม่ไหวไปที่จากที่นี่ไปเสียเลยอย่ามาอยู่ไม่จะมาอยู่ให้มันรกสถานที่เราไม่ต้องการคนประเภทนี้ คำว่าไม่สามารถไม่เข้าใจเขาสอนกันมาไม่รู้เท่าไรไม่เข้าใจจงอย่าอยู่ที่นี่มีเราต้องใช้อารมณ์ของเราเด็ดเดี่ยวแบบนี้ตายให้มันตายไปหันเข้าไปจับสังโยชน์สิบเวลาปฏิบัติจริงๆต้องเอาใจจับสังโยชน์สิบเป็นอารมณ์สังโยชน์สิบสามข้อเป็นพระโสดากับสกิทาคา ขาพิจารณาขั้นกันห้าตัวเดียวเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ถชงเราร่างกายมันเป็นธาตุสี่ประชุมกันมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์แล้วเราจะนั่งยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรดูในท้ายมหาสติประฐานทุกข้อท่านบอกว่าจงอย่าสนใจในกายของเรา ที่กายภายในน่นกายของเราตัวเราจงอยาสนใจใจกายภายนอกคือร่างกายผู้อื่นจนยาสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถ้าเราไม่สนใจอารมณ์ติดมันก็ไม่มีเมื่อไม่สนใจกายเราไม่สนใจกายเขาไม่สนใจวัตถุธาตุจิตมันก็โปร่งจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันจะมาจากไหน ที่มันมีความโลภความโกรธความหลงก,ก็เพราะว่าสนใจกายเราสนใจกายเขาสนใจทรัพย์สินต่างๆคําคว่าไม่สนใจไม่ฉช่โยนทิ้งมีเก็บรักษาไว้ทําให้มันเป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษเท่านั้นพอตา้แล้วเลิกกันเมื่อร่างกายเราจะต้องพังในที่สุดเราจะต้องยึดถืออารมณ์สําเป็นสาคัญคือตัดอบัยภูมุม ได้แก่พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระอริยสงฆ์เห็นบันดีแล้วยอมรับนับถือปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านให้ปฏิบัติตามรั้งอันดับแรกก็คือสินห้าทรงสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เท่าทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ตั้งใจไปอบายภูมิเพียงเท่านี้เราก็เป็นประสูตดากับสกิทาคายยากก็เปล่าอย่าฟุ้งกับตำราให้มันมากเกินไปตำรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบแหามใช้ตำราให้เป็นประโยชน์อย่าใช้ตำราเป็นเครื่องโอ้โอวดคนอื่นอาไปจายยานกรรมทำให้เกินอ,อ่อนน้อม ทรงไว้ให้เป็นปกติกายอ่อนน้อมวาจาอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมใจมันยิ่งจะดีถ้าใจมันแข็งกันด่างมันเลวยํำไหมนะและต่อไปเมื่อพิจารณาร่างกายของเราว่าขันห้าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่พองเราไม่สนใจร่างกายเราไม่สนใจร่างกายคนอื่นไม่สนใจวัตถุธาตุ ในเมื่อไม่สนใจเราไม่สนใจเขาไม่สนใจวัตถุมันมีจุดไหนบ้งที่จะเกิดกามารมมีไหมเห็นผู้หญิงสวยผู้ชายสงา่าเราไม่สนใจนลกวก็ทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ไม่สนใจมันเป็นของโลก อารมณ์ใดๆที่มันเกิดขึ้นกับเราใน,นเมื่อเราไม่สนใจกายแล้วมันจะสนใจอารมณ์อะไรไม่มีนี่กายกระทกกบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่สนใจมันจะมีได้ยังไงใครเขาด่าเขาว่าเขานินทาเ็าช่างมันก็อ,อะไรเขาด่าเขาด่ากายเราเห็นกายไม่ใช่เรานี่มันไม่ถูกเราคนด่าคนบ้าไม่ใช่คนดี ไม่สนใจซะทุกอย่างคนสวยเราไม่สนใจคนสง่าเราไม่สนใจวัตถุท่าที่สวยเราไม่สนใจวัตถุท่าที่งามเราไม่สนใจอารมณ์รักในกิเลสไม่จะเกิดขึ้นยังไงกายกระทบกระทั่งในจิตไม่จะเกิดขึ้นได้ยังไงอารมณ์จิตมันก็เป็นอมบะก็ไม่ค้าอารมณ์เท่านี้เราก็เป็นพระน,นาคามีไม่เห็นมันจะยากตรงไหน รักษากำลังใจให้มันมั่นคงจริงๆให้จิตมันแน่วแน่จริงๆอย่าเอาจิตเข้าไปยุ่งกับอารมณ์ภายนอกทำงานทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์เราทำเพื่อผนิพันธ์ที่เราทำนี่เราทำเพื่อไม่เกิดไม่ใช่ทำเพื่อเกิดไม่เกิดทำทำไม ก็ทำเพื่อเป็นการตัดอารมณ์ว่าเองงานที่เราทำไปแล้วเราลงทั้งทุนลงทั้งแรงแต่ว่าทำไปแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงอนัตตาไม่ชาก็สลายมันไม่ตายก่อนเราก็ตายก่อนมันไม่พังก่อนเราก็ตายก่อนเราทำเพื่อจิตตัดโลภความโลภการทำงานอารมณ์มันจบจิตฝึกอารมณ์ใจให้มันเย็นตัดความโกรธ การไม่สนใจว่ามันเป็นของเราเพราะว่าเรากับมันไม่ใช่ก็ต่างกันอะไรเป็นการตัดความหลงปณิพันธ์เลยนี่เพราะที่ทํางานในใช้อารมณ์แบบนี้ปณิพันธ์ง่ายๆไม่อยากไม่เห็นเมีอะไรอยากตอนที่จะเข้าไปอาราตัตผลอันนี้ก็ไม่อยากอีกไว้นนั่งพิจารณาว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ร่างกายของเราเรายังไม่สนใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆมันแก่มันหิวมันหนาวมันร้อนมันก็หายทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมีแต่ความทุกข์และดีสุดมันก็พังถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะพังเลยไม่พัง ในเมื่อไม่สนใจกับร่างกายเราถ้าทําไมเราจะสนใจกับร่างกายคนอื่นถึงมันมีสภาพเหมือนกันสช่กระกโสหมมและก็พังไปในที่สุดทรัพย์สินในโลกมีอะไรบ้างที่เราควรจะสนใจเราก็มาหันก็ดูว่ากามารูปราคะา,ารูปราคะรูปใบชายก็ดีรูปใบชายก็ดียังเป็นจุดแห่งความเมาของจิต ้าหลงติดอยู่แค่รูปประชานแล้วรูปประชานนี้เราก็โง่เต็มทีกินเลที่องค์สมเด็จระจินสีทรงให้ตัดยังมีอีกสามนอกจากรูปประชานแล้วรูปประชานรูปประชานและรูปประชานเราทรงไว้จริงแต่เราไม่ติดอยู่แค่นั้นถ้าจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นยานภาณะสำหรับขี่เข้าโจมตีฆ่าศึก ถ้าสักที่ตีข้าหนานะั่นคือมานะความถือตัวถือต,อตนในเมื่อจิตของเราไม่สนใจกับร่างกายของเราเอาอะไรมาถือตัวถือตนมีไหมจำให้ดีถ้าเราไม่สนใจนร่างกายของเราได้เห็นว่ามันเลอะเทอะสุกับโลกหน้าเกลียดมันมีสภาพเป็นสตรูแล้วเขามาชมเราเราขาวมติบ่เราดำ หน้าเบี้ยวหน้าโบจะหมกแวงตาโบแล้วก็ยิม้มยิ้มได้เพราะมันไม่ใช่ของฉันจ้ะมันจะเป็นของมันอย่างนั้นก็ช่างมันไปไรเราเข้ว่าเทียบเปรียบกับวันนะหรือว่าฐานะหรือว่าศักดิ์ศรีเรามีอายุวามีความรู้น้อยกว่าเขาเขามีความรู้ดีกว่าเราเขามีเกียรติกุลดีกว่าเราเขามีฐานะดีกว่าเรา เราก็ยิ้มบอกว่าโถอเอ้ยเจ้าผีดิบเจ้าผีดิบนี่ยังายังไปติดความชั่วเยู่มากก็สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นเปลือกเท่านั้นมันเป็นเครื่องทวงให้ติดอยู่ในทุกข์ทำไมจะไปยุ่งกับมันจิตเราตัดได้คิดได้อย่างนี้ตัวมานะมันก็ไม่มีหายง่ายๆเพราะขอพูดใหยอด ผมพูดมามากเกินไปนี่ก็จะถึงอาราหันต์อันนี่มันไม่มีอะไรเขาง,ง่ายๆตอนนี้มาโอทจาโอทจาที่คิดว่านอนเป็นเรานี่ของเรายังมีอยู่บ้างโยนทิ้งมันไปซะสิจิตตั้งเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่งคลำม,มันเลยจิตมันติดอยู่ในกามชันทะบ้างหรือเปล่ปาจิตมันติดอยู่ในโลภะความโลภบ้างหรือเปล่ปา จิตมันติดอยู่ในความโกรธไว้จิตมันติดอยู่ในความหลงไหมถ้ามันมีก็แก้ไขมันพ้นไปเท่าที่ศึกษาม,มาแล้วไม่ก็ไม่อยากแล้วมัาดูทีตัววิชาอาวิชาคือฉันทะกับราคะใช้ปัญญาให้มันรู้จริงๆอย่าถือสัญญา,าไอ้ที่แบกตำราคุยเรียนมามากๆมันเลอะด้วยการทั้งปวง ฟังเสียงพูดเห็นในการนั่งก็รู้แล้วว่ายัางเร็วเต็มร้อยเปอร์เซนต์มันต้องดูจุดนี้ว่าเราติดอะไรบ้างมนุษย์สันโลกเทวโลกพรมโลกเป็นที่พอใจของเราหรือเปล่ามนุษย์สันโลกเทวโลกพรมโลกเป็นที่ปรารานนาของเราหรือเปล่าเห็นว่ามันสวยสดงามมีหรือเปล่าถ้าไม่มีแล้วก็อัปจายนกรรมมันก็ครบถ้วนจิตมันก็ละเอียด มันเปิดใจเป็นบจจัยของความทุกข์เราต้องการความสุขที่สุดไอ้สุขชั่วคราวเราไม่ต้องการนั่นก็คือพันิพานการไปพนิพานเขาทํำยังไงก็ไปตัดร่างกายตัดเอาจิตตัดร่างกายให้รู้สภาพตามความเป็นจริงด้วยปัญญาคิดว่าโลกนี้เราไม่ต้องการร่างกายพังเราหรือเชิญพังจะ้ะเธอจะป่วยก็เชิญป่วยจนห้ามเธอไม่ได้ เธอจะแก,ะก,แกะะ่ก,นนก็เคยแกเ่เป็นเรื่องของเธอเธอจะมีทุกเวทนากใดๆเกิดขึ้นถือว่านั่นเป็นเป็นเรื่องของเธอจนห้ามไม่ได้เธอพังเมื่อไรฉันพร้อมที่จะไปะนิพันธ์เธอกับฉันมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีอะไรที่เราจะมีการผูกันอีกถือว่าเรามีสัญญาณดา่าหยากันเด็ดขาด ฉันโง่มาแล้วหลายแสนชาติแต้ชาตินี้ขอฉลาดสักชาติหนึ่งแล้วก็เธอจะใช่ฉันได้แต่เพียงชาตินี้ชาติเดียวชาติต่อไปเธอกับฉันไม่มีความหมายสําหรับกันนี่แต่แค่นี้ก็เปนอรหรันคิดแค่นี้หน่อยเดียวเปนอรหรันเป็นแน่นอนแต่ให้มันได้จริงๆจะสักตวะวันคิดจะสักตวะวันนึก จงจำไว้ให้ดีแลาสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันก็นหมดขอพูดแต่เนื้อชัดๆว่าคำสอนององ์สมเด็จพระสังฆองสวัสดิโสภาคที่จะสอนคนให้เป็นอรหันต์เนะี่สอนเพียงเท่านี้เท่านั้นไม่มีอะไรมากแล้วต่อแา่นี้ไปข้สาวกองสมเด็จพระภูมีประภาคตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน ทรงอริยาบทตามอธิยาสัยของท่านนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้จงรักษากำลังใจแบบนี้ไว้ตลอดเวลา24ชั่วโมงแล้วท่านทันายจะเป็นอรหันได้ภายใน3เดือนสวัสดี